สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่เมืองกาญนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี กำลังตามรถเสียท็อปนะครับตอนนี้ อู้เมืองกาญนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะจังหวัดกาญเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นในเมืองเลย ผมไม่ได้มานานมากเลยนะ แต่แต่ก่อนผมเคยมาอยู่นะครับ นานมาแล้วน่าจะ สิบกว่าปี หรือว่ายี่สิบปีจำไม่ได้แล้วนะครับ เรากำลังเดินทางไปสะพาน ข้ามแม่น้ำแคว สะพานรถไฟ สมัยสงครามโลก ใช่ไหม
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นสร้างใช่ไหม
น่าจะใช่
เรามา งานแข่งรถเราก็ เลยมาเที่ยวด้วย นี่ก็คือ น่าจะเป็นเส้นกลางใจเมืองเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ใครอยู่เมืองกาญก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ เส้นกลางใจเมืองหรือเปล่านี่ ไฟแดงเยอะมากแสดงว่าเป็นเส้น กลางเมืองแน่นอนครับ
เส้นหลักเนาะ
น่าจะเป็นเส้นหลัก ทะลุไป อ่าเอออะไรวะ หนองปรือมีไหมจำไม่ได้รู้สึกว่ามีปรือปรืออยู่ โอ้รถเมล์ไอ้รถบัส
รุ่นเก่าเลยเนาะ อย่างเท่อะ
นี่หรือเปล่าเอ๊ะ มันจะมีหลุมฝังศพทหารด้วยไอ้นี่หรือเปล่า
นี่แหละ
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยข้างๆอ่ะ
น่าจะใช่
อันนี้หรือเปล่า
นี่แหละนี่แหละ
เออนี่ไงนี่ นี่ ข้างๆจะเป็นหลุมฝังศพทหาร
อ๋อ อู้ฝังเยอะนี่เลยนะ
เนี่ยเออ
อู้อย่างเยอะ
เอ๊ะข้างๆผมจำได้แล้ว เส้นนี้แหละเป็นเส้นหลัก
อู้อย่างเยอะ
เยอะไหมดูอ่ะนู่น
อันนี้ทหารไทยหรือว่าทหารอะไร
ไม่แน่ใจ
ทหารญี่ปุ่นหรือเปล่า
ทหารญี่ปุ่นหรือว่าทหารไทยไม่รู้
ดูรถเมล์กี่อ่ะ <laughs> เนี่ย เบนซ์น่ะ
เออ
ว้า
เออ
รถเมล์นี่น่าถ่าย
รถเมล์โคตรเก่าเลยโอเค
หกสิบที่
แอร์ไหมแอร์ไหมมีแอร์ไหม
ไม่เอ ไม่เอ
เป็นหนึ่ง วันนี้เป็นหนึ่งก็มาด้วยนะ
ได้เห็นรถไฟแล้วครับ เบนเบนเบนใจเย็นเบนไว้ก่อนเบน อ้าว
เอาเราฉีกซ้ายได้ไหม
ชิกซ้ายชิกซ้ายชิกซ้าย
ขับรถไหมมีคนขับรถไหม
โอ้ ใหญ่จัด
อู้ใหญ่มากเมืองกาญสุดยอดเลย เอาวิวมาให้ดูครับ บางคนไม่เคยมาเกิดมาในชีวิตไม่เคยมาเลยครับ คุณเองเคยมาไหม ไม่เคยมา เดี๋ยวหนึ่งชอบรถไฟเดี๋ยวพาไปดูสะพานรถไฟ น้ำตกที่ขึ้นชื่อก็น่าจะเป็นเอราวัณ น้ำตกเอราวัณน้ำตกเจ็ดชั้น เคยมาไหมนนท์
อืม
ไม่เคย
เอาไปแล้ว
จะไปนี่ เดี๋ยวถามเขาก่อนเขาจะไปไหม
มันมีน้ำตกอะไรบ้าง
ไปไหมล่ะน่าไปเลยน้ำตกเอราวัณ
ไปอ่ะ สูงไหม
แดดแรงมาก มันขึ้นเขาไป จำไม่ได้แล้วแต่ตอนนั้น ผมมาตอนจบม หก
ไปทางนี้ใช่ไหม
มันจะมีป้ายอยู่นะเอราวัณ
น่าจะทางนี้เลยเพราะว่า มันชี้มาในเมือง ขอรถ ดวงพรบาง สีใบเถา สะพานข้ามแม่น้ำแคว เลี้ยวซ้าย
เขามีงานด้วยไง
เขื่อนศรีนี่ไงเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยอยากไปนี่แหละเนี่ยเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย
งาน อ๋อเนี่ย
มันจะเป็นเขื่อนติดภูเขายังสวย
อ๋อเขื่อนศรีนครินทร์
นั่นแหละ
อยู่นี่เหรอ
ใช่
เขามีงานไอ จัดงานด้วยจัดงาน สะพานนะครับ คนมาเที่ยวเยอะนะ แต่คนน่าจะมาช่วงเย็นๆ
ดูแต่ที่จอดรถก็โอ้โห น่าจะคล้ายๆงานช้างหรือมั้ง งานประจำปี
เอราวัณน่าจะไปทางนี้แหละ
พิพิธภัณฑ์สงครามโอ้ น่าไป
เออไปดูพิพิธภัณฑ์
อยู่ติดอยู่ติดแม่น้ำแควหรือเปล่า น่าจะอยู่ติดตรงสะพานนู่นมั้ง พิพิธภัณฑ์เนี่ย
ต้องลองไปอ่านประวัติ
โอ้ นี่ขนาดกลางวันนั่นแหละ
อู้เนี่ยน่าจะเส้นนี้แล้วนี่เขาจัดงาน อันนั้นทางรถไฟใช่ไหมเนี่ย แดดแรงมาก
นี่ทางรถไฟ สะพานน่าจะอยู่ข้างหน้านี้ ห้ามรถบรรทุกด้วย
โอ้นี่เขาให้มาจอดรถอยู่นี่ เสียค่าจอดอีก ครับ
สี่สิบ
อ๋อเสียค่าจอดอีกสี่สิบ แล้วสะพานอยู่ไหนครับ สะพานต้องเดินไป อ๋อ
อ๋อ
นี่แอดก็มา
ไม่มีหมวกนี่
มาจอดร่ม
ไม่มีหมวกเลย
ในรถไม่มีหมวกเลย อ่ะ นี่ไป นี่ เป็นหนึ่งก็โอ้โหคืนเจอควันก็ไม่สบายเลยครับ ควันเยอะแมสก็ไม่มี ทัวร์จีนหรือเปล่าเนี่ย ไป วันนี้น่าจะเป็นทัวร์จีนหรือเปล่าโอ้นี่นี่นี่ บัสไทย โอ้ หล่อมากคันนี้ นี่ตรงนี้ก็จะมี ตลาดเอ้ยไม่ใช่ที่ ของฝากของฝากนะครับ โอ้คนมาเที่ยวเยอะนะ ใครไม่เคยมาก็ลองมาสัมผัสดูครับ นี่นี่ซื้อทองก่อนไหม อ่า
ปีใหม่แล้วใช่ไหม
<laughs>
ได้ได้ทองงานมั่นยังพี่
เฮ้ยครบแล้ว
โอ้งานแต่งยัง
ครบแล้ว
<laughs>
ใส่ทองปลอมล้วนๆ
ระดับเสียวุฒิ
<laughs> ผมนึกว่าเขาเดินมาทำอะไรเดินมาเข้าเซเว่น นี่เลยขายดีมากอเมซอนนะครับ ผมก็กินประจำนะครับ เสียท็อปนู่นอะไร truck อะไร ฮะ truck อะไรนะ เขาขายอะไรนะแสดงว่ารถบรรทุกดิใช่ไหม
เงื่อนไขคือ
นี่หรือเปล่าทางรถไฟ เนี่ย ใช่ไหม มันไอทางรถไฟนี่มันไปไหนบ้าง
ตอนนั้นอ่ะที่มานะมันจะมีหัวรถจักรอยู่ตรงนี้ให้ถ่ายรูป เอาย้ายออกเหรอ
ไม่
นี่ไปไหน
ไอทางรถไฟนี่มันไปไหนบ้าง ฮะ
ไป การ
ไปไหนอีก
ไปบ้านโป่งไปกรุงเทพ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอข้ามเนี่ยนะ
ไปกรุงเทพไม่ใช่เหรอใช่ไหม สายนี้ไปกรุงเทพ
เหรอ ใช่เหรอ
เอามามันก็เดินไปบ้านน้ำมัน
ค่อยไปเอาไปนั้นรีบหยิบล่มมา
หึ เอาร่มอยู่ไหนนี่
หน้าไม่หรอก
เอา ไม่หายดิ ปะเดี๋ยวจะพาเดินข้ามไปนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว เห็นว่ารถไฟมาประมาณบ่ายสามนะครับ นี่ โอ้มันเดินตรงกลางได้เลย นี่เดินตรงกลางเลยสบาย ไหนเป็นยังไง
ที่เกิดเหตุอะไรไม่มีล้วนๆเลยตอนหกขวบกลัวตก สะพานตาย
นี่แม่น้ำแคว
โอ้ แต่ก่อนเขาย้ำหมุดยังไงเนาะ
หึ
เนี่ยเขาย้ำยังไงเนาะแต่ก่อน
ย้ำแบบไหนเขาก็ย้ำเอามาประกอบเลย
อืม
เขาก็ย้ำจากข้างนอกแล้วก็ยกมาประกอบ เนี่ย ดูการย้ำหมุด
โอ้
สวยเลย
สวยเลย
อืม
เอาอะไรเป่าแก๊สป่ะ มีไหมแก๊สแต่ก่อน
มี โอ้ย โครงสร้างเหล็ก โอ้โหไม่รู้กี่ปีแล้วน่ะมันยังทนอยู่น่ะ อืม
โอ้
โอ้ย
ร้านนี้น่านั่งตอนเย็น
ฮะ
เรือซิ่ง
โน่นน่ะ ถ่ายรูปไหม
ร้านนี้นั่งดูเขาระเบิดสะพานกัน
ถ่ายเอาหน้าคนบนถนน
แล้วนี่อะไรไฟใช่ไหม อืม เสียงเรือหรือเปล่า เดินซิกแซก ดูแม่น้ำ
เป็นไง
เป็นหนึ่งก็ซึมๆไม่สบายโดนควันเมื่อคืน ฮะ ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
ถ่ายรูปแอปคู่ประวัติศาสตร์มึงไม่เคยโพสต์เมียมลงเลย
ใช่ไหม
มึงต้องโพสต์วันนี้แหละ มึงไม่โพสต์แล้วมึงโดน ถ่ายคู่กัน ถ่ายให้
บรรยากาศดีมาก ใครไม่เคยมาต้องมาสัมผัสดูครับ คือมีแต่เหล็กหมดเลย ย้ำหมุด เขาว่าไปถึงนู่นแหละไซโยกครับ สถานีไซโยก ฝรั่งก็มา
หนึ่งทำไมมันต้องมีสองอัน
ก็นี่มันล็อกล้อมันไง ก็คือไอ้ล้อตรงนั้นมันอยู่ตรงกลางใช่ไหม เนี่ย ล้อรถไฟอ่ะ ไอ้หนึ่ง ไอ้หนึ่งชอบรถไฟนี่ ไอ้ เหล็กรถไฟนี่มัน ใช้นานไหมถึงเปลี่ยนเนี่ยฮะ
เหล็กไหน
เนี่ยเหล็กเนี่ย มันใช้ได้นานไหมถึงถึงจะเปลี่ยนเนี่ยฮะ
นาน
ใช่ไหม
ใช้ได้เป็นสิบปีอะ
กี่ปี
สิบสิบสิบปีเลย
โอ้
ปล่อยปลาจ้า ปล่อยปลาที่ยายย่างได้จ้าลูกเอ
อื้
ย
ม
ปล่อยปลาจ้าไปเลย
ปล่อยปลา
ปล่อยปลาจ้าปล่อยที่นี่ก็ได้จ้าเนี่ยอยากจะจับมาเนี่ยลูกเอ้ย
ปลาอะไรยาย
จะมาถ่ายรูปก็ทำไม
<laughs>
ไม่มีเหตุผล
นี่
ที่ควรจะถ่ายปลาถ่ายรูปนะ
โดนอีก ถ่ายปลา โดนว่าเลยผม อู้ยาวอยู่ดิ ก็สุดแล้วครับสะพานก็ประมาณ กี่เมตรสามร้อยเมตรไหม
ไหน
กี่ร้อย
จากนี่ไปนู่นนะ สามร้อยเมตรอะไร
กี่เมตรอ่ะ
ผมตีให้เลยห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร โอ้ห้าร้อยเมตรยาวกว่านี้อีก
เริ่มจากตรงนู้นนะ
เริ่มจากไหน
นู่น
ห่วย
ไม่ใช่เริ่มจากที่เรายืน
เริ่มตรงนี้ดิ
เริ่มจากตรงนู้น นี่ไหมไฟเส้นไหม
ก็ประมาณนี้นะครับดูดูเหล็กร้อยปีเหรอ
เอาแอดเสิร์ชดูดิ
วู้
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองต่อไป
หนามาก นี่หมุดร้อยปี
ครั้งที่หนึ่งญี่ปุ่นยังไม่มาใช่ไหม
ดูดิ
อืม
อย่าบอกว่าไม้ก็ร้อยปี
ยังไม่ใช่อันนี้น่าจะเคยเปลี่ยนแล้ว
ฮะ
อันนี้น่าจะเคยเปลี่ยนนี่ไงรางเก่าอ่ะ นี่พี่รางเก่า
อืม
ข้างใน
ประมาณนี้ครับ ประวัติศาสตร์มีไว้จดจำและจารึก
แต่เขาเอาหมุนออกหมดแล้วนะยังทำ